เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการพิธีกรวันนี้เนี่ยไม่มีสมาธิทำงานเลย <laughs> เพราะว่าหอมหัวเหลือเกินแล้วเบรกนี้ทั้งเบรกต้องให้เขานะฮะครัวคุณต๋อย
ท้องร้อง
Expo คุณต๋อยอยู่กับเราแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สัวัส
บ
ตอยสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครัวคุณต๋อย Expo ครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
กลับมาอย่างยิ่ง
นี่เป็น Expo Season หก
ใหญ่
ซึ่งถือว่าเป็นซีซั่นที่ใหญ่มาก ๆ ของเรา
อืม
เราจัดมานี่เป็นครั้งที่ หก แล้วคุณกายครับ ตั้งแต่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด เมษายน คือว่าเอาง่ายๆวันพรุ่งนี้
ตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์
ใช่ครับที่พารากอนนะครับ
ครับ
จัดกันที่ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น
ค่ะ
ครับ
ห้าตอนนี้ความยิ่งใหญ่ที่ว่านี่จริงๆครับท่านผู้ชมอยากจะบอกว่ามันยิ่งใหญ่จริงในสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นอยู่อย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราทุกคนนะฮะต้องทำเท่าที่จะทำได้ ผมก็ทำในส่วนของผม
ครับ
แล้วแม่ค้าพ่อขายก็ทำในส่วนของเขา และทุกอย่างการป้องกันการดูแลเราทำอย่างเต็มที่เต็มที่จริง ๆแต่สำคัญที่สุดเลยคือความอร่อยของอาหารเรามี
ครับ
สองร้อย กว่าร้านค้า
โอ้โห
โอ้โห
สองร้อย กว่าร้านค้านี่พันกว่าเมนูนะครับ
โอ้โห
เยอะมาก
เป็นการจัดงานที่ใหญ่ที่สุดที่พารากอนเคยมีนะฮะใน
อืม
เทศกาลอาหารแบบนี้ที่มีร้านอย่างนี้
อืม
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีพารากอนมาเลย
แล้ว ใหญ่ที่สุดจริง ๆ ครับ เพราะ สองร้อย กว่าร้านและยังมีร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นที่เป็น authentic Japanese food จริง
อ๋อ
ๆ คือหมายความว่าเจ้าของเป็นญี่ปุ่นจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็เชฟก็เป็นญี่ปุ่นจริง ๆ มีเป็นตรอกหนึ่งตรอกเลยครับ ยี่สิบ ร้าน
โอ้โห
มีมีจริง ๆ บางร้านนี่ต้องจองใช้เวลาจอง หก เดือนถึงจะไปกินที่ร้านเขาได้ แต่คราวนี้ไม่ต้องมาที่งานได้นะ
ไปได้เลย
โอ้ครับ
ครับ และความยิ่งใหญ่ของอาหารไทยวันนี้ที่มาอยู่เป็นตัวอย่าง อย่างแรกร้านร้านแรกของเราอย่างวันนี้คือ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมคุณนวนันท์มีจานฮะ
ถือแล้วว่า
แล้วผมละจานอยู่ไหน
อ๋อมีครับมีครับของคุณก็มีครับของคุณก็มีครับไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันนะครับ
พร้อมแล้วมีค่ะมีค่ะมีค่ะอ่าอ่าอ่า
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
อย่าทะเลาะกันค่ะ
คืออันแรกเลยนะฮะครัวเจ๊งอซึ่งถือว่าเป็น
อ่าเริ่ม
signature ของเรา
อ่าแน่นอน
อ่า
นี่คือถูกลงบันทึกไว้เรียบร้อยนะเป็นเจ้าแรกของโลกนะครับที่ผัดผักบุ้งแบบนี้ เรามีและมีทุกอย่างของเจ๊งอที่นั่นโดยเฉพาะยิ่งส้มโอเจ๊งออร่อยที่สุดในโลกฮะเจ๊งอเขาบอกนะฮะ
ครับ อืมจะอร่อยที่สุดในโลก
แต่ผมผมก็กล้าพูดด้วยว่า เพราะว่าเขามีไร่เล็ก ๆ น้อยๆของเขาอยู่
ค่ะ
สวนส้มโอเล็กๆสวนส้มโอเล็กๆประมาณ
หวานฉ่ำ
อืม
สองร้อยไร่ฮะประมาณสองร้อยไร่
หวานฉ่ำใช่ไหมคะ
มา
นี่เจ๊ง้อก็มานะวันนี้เนี่ย
มาครับมาหมดเลยมาหมดเลยนะครับนี่ตัวอย่างนะครับ
ขออนุญาตต้องกิน ต้องกินหมี่ผัดของ
อ่ะ
ครับผม
เจ๊ง้อหน่อย
และถ้าพูดต่อมาทางด้านนี้ผมขออนุญาตเดินตรงนี้เลยนะครับถ้าต่อมาทางด้านนี้คือ
ได้เลยค่ะ
ฮะ
โชติมา นี่คือเจ้าแม่ขนมไทย เจ้าแม่ขนมไทยครับ
ครับ
โชติมาคุณทานได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ผมเอาหัวน้อยๆของผมการันตี
ครับ
อืม
เจ้าแม่จริง ๆ เจ้าแม่สองคนมาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วมาทางด้านนี้ต่อมา
ค่ะ
อันนี้ร้านชื่อจำแลงแปลงกาย
อืม
ร้านนี้เด็ดมากๆ ใครจะทำ lobster แบบนี้
โอ้โห
ใครจะเอา ลักษณะการผัดแบบปักใต้มาใส่กับ lobster แล้วยังมีเรื่องราวต่างๆ มีปูอลาสก้า น้ำยาปูอลาสก้า
น้ำยาปูธรรมดานี่
โอ้โห
ถูกต้องถูกต้อง
ก็ตื่นเต้นแล้ว อันนี้ปูอลาสก้า
ใช่ครับมันเป็นลักษณะที่เรามีอะไรที่แตกต่างท่านผู้ชมในปีนี้เนี่ย
อื ม
ร้านกว่าครึ่งไม่ได้ออกร้านเลยนะครับมาที่นี่ที่เดียว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นท่านจะได้พบ
ถาดนี้เอาเก็บไว้ที่นี่นะ
น่าได้เลยครับ
ไม่ให้เอากลับ
ได้เลยครับ เอาแต่ถาดนะครับ ของเอากลับได้นะครับโอเคครับ
โอ้ยใช่เลย
อันนี้แหนมเฮียตี
โอ
เฮียตีนี่คือเจ้า
้
อ๋อไหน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 
ของฮิโนกิไง นี่คือเจ้าของฮิโนกิแลนด์ไง
อ๋อ
เขาอุตส่าห์ไปทำแหนมมามาช่วยนะฮะมาช่วยว่าเออเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้สังคมอย่างนี้คนจะได้กินกันได้ได้ทำกันได้ แล้วเขาบอกสูตรหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
มาร้านนี้ต่อร้านนี้ต่อ
แหนมสันคอหมูเฮียตีอร่อยมาก
เขายังมีไอ้นี่มาขายด้วยนะที่นอนหมอนมุ้งของเขาเนี่ยฮิโนกิอะ
อะไรนะ อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
จริงๆจริงๆและดีจริง ๆ ของเขาดี
เอาทุกอย่างเลยเหรอฮะอ๋อ
ไม่ใช่เอาทุกอย่างเขาช่วยทุกอย่างพันสองร้อย
ขอเขาช่วยทุกอย่าง
ได้หลายอย่าง
ครอบครัวที่ชัยปราการ
อ๋
อ๋อครับ
เขาช่วยคนฮะ
อค่ะ
แล้วมาทางด้านนี้บุญตรงกี่
ฮะ
อุ๊ย อันนี้น่าทานมาก
นี่คือสุดยอดทานได้เลยฮะทานได้เลย
ขอชิ้นหนึ่ง
ได้เลยครับ อันนี้เป็นความสุดยอดนะของบุญตรงกี่นะครับ
<laughs> นี่
คือข้าวมันไก่เนี่ยเขารับประกันได้ในความเป็นเขาอะในความเป็นบุญตรงกี่เขามาร่วมงานกับเราด้วย มาทางด้านนี้ร้านนี้ชื่อเนยจัง
อืม
ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยๆนะครับแต่ทำอาหารญี่ปุ่น ซึ่งใจรักมากๆ และแบบเตรียมพร้อมอย่างยิ่งสำหรับงานนี้จะต่อสู้
ลืม ลืม
ลืม face shield ใช่ไหมฮะทานเข้าไปทั้ง face shield เลยซึ่งน่าจะอร่อยมากเลยนะครับร้านนี้ชื่อเนยจังฮะทำอาหารน่ารักมากดีมากๆและราคาเป็นกันเองแบบคนไทย
ลืมเลย <laughs> น่าทานมาก
เอา
อืม
นะฮะแบบนี้
เนยจังนะขอชิมหนึ่งชิ้นนะเนยจัง
ใช่ชื่อเนยจังเลยจังได้เลยได้เลยได้เลยครับได้เลยครับ
ครับผม
ส่วนอันนี้นะครับ ร้านทับทิมอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเศรษฐีก้าวหน้า
ครับ
นะครับขนมครกของเศรษฐีก้าวหน้า
ค่ะ
อืม
เขามีทุกอย่างนะครบถ้วนจริง ๆ เลยแล้วก็ยังมามีทางด้านนี้อีกนะครับ
อืม
อันดามัน
โอ้นี่ผู้ใหญ่ชอบเลยอย่างนี้
นะครับ ลูกหยี เจ้าแห่งลูกหยีถ้าท่านยังชอบลูกหยีอยู่อยากไปซื้อให้ผู้ใหญ่อยากจะฝากใครก็ได้เลยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งขนมครกเศรษฐีก้าวหน้า
ค่ะ
มีอันนี้ที่อร่อยจริง ๆ เลยนะฮะ
อ๋อเขาเรียก
คุณเรียกเป็นไหมฮะ
เอ่ออะไรนะแป้งจี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
เรียกอะไรนะคะ
เขาเรียกเขาเรียกเดี๋ยวผมอยู่
เอาตะโกนบอกหน่อย
บ้าบินฮะบ้าบินฮะบ้า
บ้าบิน
เออบ้าบินบ้าบิน
บินฮะมันมันติดอยู่ที่ปากฮะมันติด
เออ
แต่ของคุณมันติดอยู่ที่ face shield นะฮะโอเคครับ
ใช่
<laughs> ถอดแล้วฮะ
แล้วมาทางด้านนี้นะครับคือเบอร์ลินโดเนอร์คาบับ้
โอ อันนี้
โอ้
คาบับแท้ๆจากเยอรมันฮะเจ้าของเป็นเยอรมันและเป็นคนเยอรมันและทำจริงๆ
คาบับ
และทำน้ำทั้งหมดมาทั้งหมด คือเขาเป็นคนเยอรมันเขาจะทำอะไรเขาจะทำน่ารักมาก ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกไม่ว่าจะเป็นคาบับไม่ว่าเป็นทุกอย่างของเขาน่ารักจริงๆ
อืม
ไส้กรอกเยอรมัน
ไปดูกันได้ มาทางด้านนี้ต่อไปนะครับร้านนี้คือชื่อร้านทับทิมกรอบ
ครับ
ผมการันตีได้ว่าของเขานี่เป็นทับทิมกรอบ ซึ่งใช้แห้วจริง ๆ
อืม
ไม่ใช่มันแก้ว
อืม
แล้วลูกตาลเชื่อมเขาอร่อยที่สุดครับ ยังไงก็ต้องกินเดี๋ยวคุณต้องทานเดี๋ยวคุณต้องทานนะครับครับขออนุญาตเวลามันไม่มีผมต้องขออนุญาตเดินเร็วนิด
อืม อันนี้นะเดี๋ยวตบท้ายนะ
ได้เลยค่ะ
นึงนะฮะ
ได้ครับผมทานเร็วฮะ
มาทางด้านนี้นะครับอันนี้บ้านส้มตำ
โอ้บ้านส้มตำ
มัน ใช่มันเป็นกับ
อร่อยที่สุดในโลก
นั่นไงนั่นไงเขารู้กันเลย
ไปบ่อยมาก
ไปบ่อยมาก
ไปบ่อย
<laughs> ไปบ่อยมาก
และเขามางานเราอ่ะเขาขายของเขาเขาขายดีอยู่แล้วนะ แต่ละคนน่ะ
อืม
แต่เขามาเนี่ยเขาให้ใจ อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปกันที่นั่น
ค่ะ
อันนี้คือร้านบ้านฉัน
อืม
ครับ
ดูนะฮะ ดูแกงสิครับ
โอ้โห
โทษนะครับผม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 ตักตรงนี้ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ ว่าว่ามันเข้มข้นขนาดไหนนะฮะนี่เห็ดเผาะนะครับ
เห็ด
เอาต่อยตักตักใส่ช้อนไก่หน่อยสิ
นี่เห็ดเผาะครับผม ได้เลยครับได้ครับนี่ครับนี่ครับโทษ
<laughs> ใช้งานด้วย
ไม่ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ไม่ถือว่าใช้นี่ฮะ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
คือมันเป็นอะไรที่น่าทานมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำจิ้มของเขานะครับ น้ำจิ้มของเขาดีมากๆเลยมาด้านนี้นะครับ อันนี้ชื่อว่า
แกงดีมากเลย
เดี๋ยวท่านโทษนะครับผมมองไม่เห็นจริงๆนะฮะตรงนี้อืดขออนุญาตดูป้ายนิดหนึ่งนะครับ อันนี้
ได้รื่นรมค่ะ
ไร่รื่นรมฮะโอเคฮะ
ใช่
มองไม่ค่อยเห็นไร่รื่นรมอ่ะ
นี่ป้าอยู่นี่อาต่อย
อ่
ผมมองไม่เห็นท่านโทษ
นี่
า
ไร่รื่นรม เป็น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 คนที่เก่งมากอ่ะอยากให้ไปดูกระบวนการทำงานของไร่รื่นรมเขาทำงานแบบสมบูรณ์แบบท่านผู้ชมเขาทำงานออกมาได้อย่างนี้อย่างนี้ได้เนี่ยนี่เขาคิดเองทั้งหมด
ค่ะ โอ้นี่เป็นแบบ
อะไรอะไร
คลีนด้วยนะเป็นเคล
เขาคิดเองทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ อุ้ยตายแล้วผมเหมือนคุณเลยครับมาพวกเดียวกันนะจะทานโชว์นะฮะนี่ฮะ
นั่นน่ะเห็นไหมคะต่อย เนี่ยเป็นแบบคลีนด้วยค่ะ
มันอร่อยจริงๆ ใช่ครับแล้วมีซื้อกลับบ้านได้ด้วยเลย
อืม
มาทางด้านนี้นะครับร้านนี้ก็เป็น Eat More Bakery
ค่ะ
เวลาเรากินพวกนี้ขนมเปี๊ยะใช่ไหมฮะคุณกินไส้อะไรนี่ไส้เขียวหวานครับ
ฮะ
อุ้ยมีด้วย
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับขนมเปี๊ยะทานโทษนะครับทานโทษนะครับขออนุญาต
เอาไหนไหนเราขอลองอันหนึ่งค่ะต่อย ถ้าเป็นเขียวหวาน
นี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหมฮะ ขนมเปี๊ยะไส้เขียวหวานเขียวหวานจริงๆโทษนะครับขออนุญาต
อ่ะ ขออนุญาตลอง
เอามา
นะครับ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งสิอร่อย
เอาออกครึ่งหนึ่งครับ
มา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 คนละครึ่งขออนุญาต
เอาไปคนละครึ่งนะครับ
ครับโอเคครับ
แบ่งกัน
คือคนทำงานอ่ะแล้วให้ใจทั้งหมดมาที่นี่พันกว่าเมนูอ่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
และนี่ก๋วยจั๊บพลสุวรรณเขาก็ไม่ไปไหนนะใครรู้จักก๋วยจั๊บจะรู้ดีว่าพลสุวรรณนี่ขายดีขนาดไหนอ่ะ
อืม
เขามาที่นี่เขามาให้ใจแล้วก็ทำงานใหม่ๆมาเต็มไปหมดเลยแล้วว่ากันไปจริงๆแล้วของเขามีอาหารที่เรียกว่าเวียดนามแท้ๆนี่เต็มไปหมดเลย
อืม
เขามาที่นี่ให้นะครับส่วนนี้เจ้าเก่านะครับ
อืม
อู้อันนี้ดังมาก
อันนี้พูดก็พูดไม่ได้อุตส่าห์มานะครับ กะหรี่ปั๊บนะฮะของครูสมทรงครับคือเสียงแกไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แบบอยู่แต่แกก็มาให้นะฮะ
แต่แกก็มา
แกมาเราบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับสองร้อยกว่าร้านค้าพันกว่าเมนูรวมกันอยู่ที่นี่นะครับที่ พารากอนฮอลล์นะครับรอยัลพารากอนฮอลล์ชั้นห้า อยู่ที่สยามพารากอน
ค่ะ
อย่าพลาดนะฮะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเวลาห้างเปิดและเวลาห้างปิดนะครับและสำคัญที่สุดเลยนะครับท่านไม่ต้องห่วงเรื่องอื่น
อืม
เรื่องอื่นเราจัดการดูแลอย่างเต็มที่เรื่องความปลอดภัยเรื่อง ความสะอาดเรื่องความใส่ใจ
อืม
ไม่มีใครอยากเป็นอะไรหรอกครับแต่ทุกๆคนฮะเราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เราต้องทำงานครับ
อืม
เราต้องทำงานจริงๆฮะ
อืม
เราจะหยุดอยู่เฉยๆเราทำไม่ได้แต่เราจะทำงานยังไงอะทำงานด้วยความระมัดระวังทำงานด้วยความใส่ใจและทำงานด้วยใจที่รักใน
อืม
นี่
ทุกๆคน
มีมาตรการอืม
โอ้โหสุดยอดเลยฮะเชิญชวนคุณผู้ชมอีกครั้งครัวคุณต๋อย Expo ครั้งที่ หก วันที่ เจ็ด ก็คือพรุ่งนี้ถึง
ครับ
สิบเอ็ด เมษายนที่รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอน
ครับ ครับผม
ขอโทษนะฮะขออนุญาตเอานี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งญาติผมเองนะฮะ
เลยฮะ
เฮียตีแหนมเนื้อนะฮะอย่าลืมไปไปไปอุดหนุนกันด้วยนะฮะ
อุ้ยตายน่ารักมากครับ
อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อืมเขาบอกเด็ด
อาต๋อยมีอะไรเสริมไหมฮะ
มีเสริมจริงๆฮะเสริมว่าทุกคนต้องเข้าใจภาวะและร่วมมือกัน
ครับ
ร่วมมือกันอย่างถูกต้องวิธีครับเขาบอกให้ทำอะไรทำอย่างนั้นเขาบอกว่าป้องกันตัวยังไงป้องกันตัวอย่างนั้นเราทำยิ่งกว่าที่เขาบอกอีก
อืม
อืม
เราทำเหนือกว่านั้นตั้งใจจะทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ ครับ
เพราะชีวิตมันต้องเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ด้วยความที่เป็นหน้าบึ้งไม่ใช่ความที่เครียดขมึงยังไงเราต้องกินต้องใช้ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วส่วนหนึ่ง
และสงกรานต์นี้อยู่บ้านจะได้มีของกินหน่อย
ใช่แล้วก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจกัน
เออ
ใช่ใช่ครับ
ด้วย
ค่ะ
อาต๋อยขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะวัน
ขอบพระคุณคุณไก่มากครับ
ขอบพระคุณนะค
นี้ฮะ
ขอบพระคุณมากครับ
ะ
วันนี้เราจะทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศแบบนี้ก็คือภาพบรรยากาศของผมและคุณนวนันท์ไม่ไม่เอา
อันนี้ของให้ผมเอากลับหมดเลยเปล่าครับ
อ่ะ
ไว้ทิ้งไว้ที่นี่ให้หมดเลย
อ๋ออ๋อครับครับครับ
อยู่ไว้นี่ค่ะ
เดี๋ยวผมกับคุณนวนันท์จะตระเวนชิมไปให้ครบทุกอันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาต๋อยขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีขอบคุณมากครับคุณใหญ่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะตอย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก แต่มันอร่อย